見せてやるよ。これが最後の月牙天衝だ。
เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฮะ Sakkuu นะในเกม BLEACH Brave Souls กันอีกเช่นเคยนะฮะ โอเค เมื่อคืนเนาะ live stream ได้ตัวใหม่มา สองตัวด้วยการเปิดตั๋ว เออรอบละสองใบใช่ปะเดี๋ยวคลิปมาทีหลังเนาะเออเป็นคลิป highlight stream โอเค ตอนนี้เนาะเรามีอยู่เก้าร้อยเพชรนะ แต่ว่านั่นแหละยังดูดไม่หมดขี้เกียจปั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูดเพชรต่อ แต่ว่ามันมีเพชรเปิดถึงการันตีอยู่นะ เราบอกเลยนะว่าตู้นี้เราเปิดถึงแค่ step การันตีนะ เราจะไม่ไหลสิบ step เหมือนตู้เจ็ดปีอีกแล้วนะ บอกเลย ยับ เออ คือนั่นแหละมันเสียเพชรเยอะ เดี๋ยวรอบนี้แหละ เอาแค่เจ็ด step จุกๆพอ ไม่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกาชาในตู้กันนะ ข้อมูลตู้กาชาเนาะก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ตู้รวมเนาะเป็นตัว limited ทั้งหมดนะ ใช่ป่ะสิบสองตัวเป็น limited หมดเลย อันเนี้ยบอกเลยหน้าตู้อะตัวไหนก็ได้ ไอเซนปูจูฮาบัตตัวไหนก็ได้ แต่อยากได้ที่สุดก็คือไอเซนอะเออ เห็นไอเซนลง raid แล้วดุมากเมื่อคืนอะคุณ จี เอ็น ใช่ไหมเมื่อคืนเข้ามาเล่นกับเราใน stream โหคือแบบเอาเรื่องตอนแรกยังคิดอยู่ว่าสีเขียวนี่จะมีตัวไหนแบกได้มั่งวะบอสมันค่อนข้างเลือดเยอะอยู่นะเออ แต่พอมาเจอไอเซนเมื่อวานอะสองทับห้าคือแบบอุ้ยดุอยากได้เลยอะเออ แล้วก็ตัวที่อยากได้รองลงมาก็เป็นปู่นะ ปู่แดง เออ ปู่แดงสังหารควินซี่กับฮอลโลใช่ไหมโอเคอยู่นะ ไปตีกิวได้หนึ่งทับห้าก็แรงลองเล่นมาแล้ว จูฮาบัตนี่สุดยอดมากใน พี วี พี ส่วนตู้แยกเนาะก็จะมีเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะ ตู้แยกไอเซนมาตู้แรกแล้วก็ตู้แยกปูมาวันที่สอง แล้วก็ตู้แยกปูไอจูฮาบัตมาตู้ที่สามโอเค ก็ตัวละครหลังตู้เป็นตัวออกตั๋วฟรีได้หมดเลยนะ มันค่อนข้างที่จะแย่ตรงนี้นี่แหละ ถ้าเนาะแล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าถ้าเกิดสมมุติเปิดไปเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยควรเปิดต่อหรือเปิดตู้แยกดี อันนี้ก็บอกเลยนะว่าแล้วแต่นะ ถ้าทุกคนเปิดในหน้าในตู้นี้ใช่ป่ะแล้วเหลือตัวแบบประมาณสองตัวสามตัวที่ยังไม่มีอ่ะหน้าตู้อ่ะแนะนำไปเปิดตู้แยกดีกว่าเนาะเออสมมุติว่าอยากได้แค่ไอเซนตัวเดียวแต่ไอเซนมันยังไม่ออกออกสองตัวมาแล้ว หรืออยากได้ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะแต่มันออกมาตัวเดียวสองตัวแล้วแต่ยังยังตัวที่ยังอยากได้ยังไม่ออกเงี้ยเราแนะนำนะให้ไปเปิดเป็นตู้แยกดีกว่าเนาะเพราะว่าบางคนไหลไปเยอะแล้วนะตู้นี้เออแนะนำนะแนะนำเฉยๆไม่เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าวันนี้เราจะเปิดได้ตัวอะไรมั่งไปอันนี้นะ อันนี้นะก็จะเป็นตู้ฟรีนะ เรายังไม่ได้เปิดได้อะไรเลยนะ ไม่ได้เปิดเลยแบบคันมือมาก ตั้งแต่ตู้มันมาอยากเปิดมาก แต่ว่าอยากรอทำคลิปมากกว่าเนาะ เออ แล้วก็มีเนี่ยตู้ฟรีตู้อะไรไม่ได้เปิดเลยนะ รอทำคลิปทีเดียว ตั๋วก็นี่มีอยู่สี่ใบ เดี๋ยวค่อยว่ากันใน stream แล้วกัน อันนี้เนาะเราจะไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ ตู้ฟรีเนาะ เราอยากได้โกะเพราะลูกอ่อนนะ ไม่รู้จะออกให้หรือเปล่า ถ้าออกโกะเพราะลูกอ่อนให้ดีมากเลยนะ เพราะขาดตัวเดียวจะห้าทับห้า เออ ออกเถอะ จริง ขาดตัวเดียวนี่ มา เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าสำหรับตู้ฟรี มันการันตีอยู่แล้วแหละ ห้าดาว แต่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ
一列に並んできてくれるかな。一発で撃ち殺せるように。
อิเยบาโล ก็เก่งอ่ะ ก็เก่งอ่ะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่นั่นแหละ สีแดง ปู่ก็มาแรงแซงทางโค้งบอกว่า แต่ว่าช่างมันเถอะ ถือว่าได้อยู่ เอามาเบิกเนตรเป็นสองทับห้า อืม มีอยู่ตัวหนึ่งแล้ว ออกตัวนี้มาเป็นสองทับห้า ได้อยู่ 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 ไม่ เราจะไปของจริงแล้วนะ ตู้เปิดสเต็ปฟรีก่อน สเต็ปฟรี ไม่ออก ถ้าออกเนี่ยแปลก ถ้าออกเนี่ยแปลก มา เดี๋ยว เนี่ยของจริงแล้ว ของจริง ของจริงแล้ว ไม่ ออกมาไหม จะออกมาตั้งแต่สเต็ปแรกเลยไหม อือ สเต็ปฟรีก็ออกว่ะ
燃えろ円月！
แต่ไม่ได้ออกอาตู้นะจ๊ะ ออกอยู่แต่ไม่ได้ออกอาตู้ มาได้อยู่ยังไม่มี ตู้นี้ยังไม่มีตั้งเก้าตัวตัดไปละ เหลือแปดอ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้มาตัวหนึ่งก็ดี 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 มา สเต็ปสองไปเลย เฮ้ย อย่าบอกว่าจะออกทุกดอก
燃えろ円月！
ดับเบิลพ่อโกะว่ะ เกินไปไหมอ่ะ ไม่เอาสองทับห้าดิ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่อย่าบอกนะว่าจะเปิดตั้งแต่ step แรกยันการันตีจะได้แต่พ่อกูอะ โคตรแย่เลยนะถ้าเป็นอย่างนั้น <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ไม่นะ เก่งอยู่เก่งอยู่เก่งอยู่ เฮ้ย ตัว limited อะ ถ้าทำห้าห้ามันก็ดีอยู่ใช่ไหมสำหรับตัว limited นะ เออ รอบนี้มาไหม น่าจะไม่มาแล้วล่ะ เออ พักมั่ง ออกทีมันก็เกินไปนะ มา สเต็ปนี้ต่อ หุยเงียบว่ะ เค็มจัด เค็มจัด มา สเต็ปนี้แล้วนะ อ๋อคือจริง หน้าตู้อ่ะ ไม่หวังอะไรเลย ไอเซนก็ได้ ไอเซนก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ ไอเซน ไอเซน
俺は殺せねえ。
เบิร์ดคัมซีเวลไม่รู้จะพูดยังไงดี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ เกลือ ไอ้ทำไมเป็นงี้วะ เอาใหม่ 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 แต่คิดว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวขอไปดูดเพชรแป๊บหนึ่งนะ
A few minutes later.
มา สเต็ปการันตีนะทุกคน หลังจากที่ดูดเพชรไปค่อนข้างใช้เวลานานอยู่นะ นี่แหละถึงบอกว่าขี้เกียจเวลามานั่งดูดเพชรจากตัว เฮ้ย นี่จะเป็นคลิปแรกหรือเปล่าที่เราเปิดแล้วไม่ได้หน้าตู้เลย คลิปนี้จะถูกจารึกเอาไว้ ใช่ป่ะ มา สเต็ปการันตีเหลือเพชรเม็ดเดียว ไอ้เหี้ยลางสังหรณ์ไม่ดีเลยว่ะ เหลือเม็ดเดียวเหมือนตู้เจ็ดปีอีกแล้ว หน้าตู้จะมาปะเนี่ย แล้วเหลือไว้ทำไมวะ มันเหลือแบบพอดีมากเลยนะเม็ดเดียวอ่ะ อ่าเนี่ย การันตีออกแน่ๆ ตัวอะไรเอ่ย
燃えろ円月！
นี่อย่าบอกนะว่าจะเปิดตั้งแต่สเต็ปแรกยันการันตีจะได้แต่พ่อกูอะ เฮ้ย หน้าตู้ไปไหนวะ ขำไม่ออกเลยนะเนี่ย เฮ้ย เกินไปป่ะ ทั้งตู้อ่ะ ออกอยู่ตัวเดียวอ่ะ เฮ้ย ทั้งตู้ออกอยู่ตัวเดียวนะเว้ย เป็นไปได้เหรอวะ สามทับห้าแล้วนะ ตัวอื่นไปไหนหมดอ่ะ ยังไม่ซ้ำตั้งแปดเก้าตัวนะเว้ย ทำไมมาอยู่ตัวเดียววะเนี่ย เฮ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลทบัตรซบ โคตรแย่อะ โอ้ยแย่ว่ะ เราคง นั่นแหละ เราคงไม่ได้นะทุกคน ลาก่อน เอาเพชรมา ลงกับอะไรก็ไม่รู้ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะ ตั้งแต่ทำ YouTube มา ไอ้เหี้ย คือไม่ได้หน้าตู้เลย สามตัว ไม่ได้สักตัวเลยอะ เกินไปเปล่า พ่ออิจิโกะออกมาจน สามทับห้า เดี๋ยว เนาะ สรุปนะ ได้ สามทับห้า ว่ะ โคตรแย่ หมายถึงพ่อโกะนะ สามทับห้า โคตรอุบาทเลย เออ นี่นะ ใครที่แบบเข้ามานะ แล้วแบบได้อะไรนะ ได้ตัวเดียวนะ อย่างน้อยดูคลิปเรานะ อย่างน้อยก็มีพลังใจในการเล่นด้วย เฮ้ย เหี้ย ยังมีคนเค็มกว่าเราอีกว่ะ อะไรเงี้ย เออ อย่างน้อยก็ยังมีเรานะ ที่แบบเปิดยันการันตีไม่ได้หน้าตู้เลย <laughs> เออ ใช่ปะ ยังไงก็นั่นแหละ เล่นกันต่อไปนะทุกคน เออ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้เนาะ ก็คงมีประมาณนี้นะทุกคน ไม่ได้หน้าตู้อะไรเลย แตกพ่าย แต่ไม่เป็นไร เรายังมีเพชรอยู่ คิดว่าจะไปเปิดตู้เพชรจากหอคอยอ่ะ คิดว่าจะเอาไปเปิดตู้แยกไอเซน เพราะอยากได้ไอเซนมาก จริง อันนี้คือเรื่องจริง เนาะ สำหรับใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะ คลิปหน้าคลิปไหนเราจะมาเปิดกาชาตู้อะไรกันต่อนะ ก็โปรดติดตามกันได้ใหม่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ